ก็สวัสดีกันด้วยนะพบกันที่ channel นะมัน กำลังเปิดคอมอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมากินอันนี้นะครับ เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ย เออ อันเนี้ยครับ เนี่ย อะไรก็ไม่รู้ครับ อะไรบัต ไม่ขอพูดชื่อนะครับ ขอกินก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เพิ่งซื้อมาสดๆแล้ว อือหือ ก็อร่อยนะครับ อร่อยครับ อร่อย เนี่ยของบนโต๊ะที่จะกินเนี่ย อันนี้เดียว อันนี้เอง ก็แค่มีอีกสองห่อ
มีคุณค่าสารสกัดโปรตีนจากข้าวและน้ำนม
เหมือนกำลังล้างเผ่าพันธุ์ได้ซีอยู่เลยคอม
ชุ่มชื่นขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อร่อยมากอะ อ่ะ ก็อยากไปดูห้องแม่ใช่ไหม มีเพื่อนเมลมาขออีกนะครับ ผมพาไปดูห้องแม่ก่อน นี่ครับ ห้องแม่นะครับ นี่นะครับ ห้องแม่ ก็สมใจอยากเลยนะครับ อุ้ย ผม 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 ผมเป็นคนกลัวนะครับ ผมเป็นคนกลัวมากเลย ไอ้เรื่องลี้ลับเนี่ยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กลัวบ้านตัวเองนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ร้องเพลงให้ฟัง มีทั้งแจ๊คแจ๊ค